สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรีวิว บิตคอยน์กราฟบิตคอยน์นะครับและคริปโตนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจจะทำรีวิวหรอกว่าไปได้เห็นกลต.ก็ตั้งคำเตือนไว้นะเขามีโพสต์เตือนเกี่ยวกับการลงทุนคริปโตนะครับ ผมเลยไหนๆก็ไหนๆนะ ดูกราฟก่อนแล้วกันจะได้แล้วก็มาลงที่เรื่องคำเตือนนะครับ จะได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้กับมือใหม่นะสมาชิกใหม่หรือใครก็ตามที่เพิ่งสนใจบิตคอยน์หรือคริปโตนะฮะมาดูกราฟกันก่อนแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะ กราฟบิตคอยน์ตอนนี้ผมอัดวันที่ 15 เดือน 1 นะ ก็ตอนนี้ประมาณ 5:30 ครับ บิตคอยน์สวยนะ ผมว่าทำฐานดีครับเนี่ยย่อลงมาเด้งขึ้นไปแล้วย่อลงมาถ้าย่อมาแล้วข้ามระดับเนี่ยวันนี้ย่อนะ วันนี้แดง พรุ่งนี้แดง มะรืนเด้งขึ้นแล้วก็ข้ามนี้ได้ ข้ามเท่าไหร่เนี่ย ข้าม 40,000 เหรียญได้เนี่ยผมว่ามันก็มีศักยภาพมากพอที่จะวิ่งไปต่อได้นะ คือมองในมุมของ cup with handle นะครับ หรือไม่ก็อาจจะขึ้นไปชน คือมันมีหลาย scenario นะครับ scenario ที่ดีที่สุดคือว่าเป็น cup with handle นะครับ แต่ในทางเลวคือว่าในทางร้ายคือว่าอาจจะขึ้นไปถึง high เดิม ไม่สิ ทางเร็วหนึ่งนะคือว่ามันเด้งได้แค่นี้แล้วมันก็จบรอบเลย เร็วหนึ่งนะ เร็วสองคือขึ้นไปชนถึง high เนี้ยแล้วก็จบรอบ เร็วสามคือดีทำ new high แล้วก็จบรอบครับนะฮะ มันก็มีด้านที่เป็นด้านบวกกับลบนะครับ โดยบวกนี่มี1นะ ลบมี3อันนี้ก็อยู่กับท่านจะยังไงต่อนะ ผมเอง ผมขายเก็บทุนมาแล้ว ผมก็เอาส่วนที่กำไร run trend ไปนะ ผมไม่ซีเรียสแล้วนะตัวอื่นล่ะ มีอะไรบ้างตัวอื่นเดี๋ยวนะ ผมมาดูเนี่ย Ethereum นะครับ Ethereum เดี๋ยวนะเนี่ย ETH เดี๋ยวนะผมทำนี่ละไหนวะ ยากละคือจอพอจอมันเล็กแล้วมันยากแหละนะฮะจริงๆฝั่งนี้มันจะมีตัวนี้ได้อยู่นะ Ethereum ต้องดูกราฟเนี่ยฮะดูไม่กี่ตัวแล้วกันนะ จะได้ไม่นี่เพราะว่าเป้าหมายผมอยากให้ดูคำเตือนซะมากกว่าและคำแนะนำนะครับ Ethereum ก็คล้ายกันครับ ทรงคล้ายกันเลยนะจริงๆผมไม่ค่อยชอบมันแกว่งกว้างเกินไปเนี่ย การแกว่งกว้างเกินไปมันสื่อถึงการ distribution นะครับเนี่ยนะ Bitcoin เหมือนกันนะ มันคล้ายๆกันครับ คือมันเป็นไปได้ทั้งโซน distribution หรือไม่ก็สร้างฐานขนาดใหญ่นะ แต่มุมมองผมเนี่ยคือว่าเป็น distribution นะครับ ผมยังมองลบอยู่นะ แต่ว่า ด้วยความที่ผมไม่มีเดิมพันแล้วเพราะผมมีแต่ คือ position ผมเป็น position กำไรแล้วผมไม่สนใจ <laughs> มัน จะไปต่อหรือมันจะย่อก็เป็นเรื่องของการเนี่ยอะไรวะเนี่ย Tether เหรอ Tether ไม่มีอะไรนี่หว่า Tether ไม่มี demand เลยนะครับ XRP โอ้มีเยอะนะเนาะว้าวโคตรเยอะเลยครับตัว Bitcoin นะครับนี่มีโอ้มีมากมายครับ เอาตัวที่สำคัญแล้วกันนะครับไม่กี่ตัวเนาะ จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ อันนี้เป็น XRP นะฮะ XRP ก็ ยังไงกราฟโอ้โห เป็นการเด้งจากก้นนะครับนี่เป็นโลเดิมเนาะฐานเดิมมันก็ ถือว่าระดับเนี้ย นี่เห็นไหมครับไฮเนี่ยมันมาตั้งแต่นี่เลยนะ ย่อลงมาชนแล้วก็เด้งเด้งไปนะย่อลงมาชนแล้วเด้งไปทำ new high แล้วตรงเนี้ย ถือว่าค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับ 0.22 มันเนี่ยฮะ 0.22 ก็ไม่รู้ละมันเป็นยังเป็นขาลงอยู่ก็ เฉยๆได้ผมไม่ได้ซื้ออะไรมากมายครับ เพราะนโยบายแนวทางผมไม่ได้ซื้อที่ราคาต่ำสุดแล้วครับไม่สนใจนะ อยู่ที่สไตล์ใครสไตล์มันนะบางคนก็จะมีเหมือนกับสูตรสำเร็จ ที่การซื้อจุดต่ำสุดก็มีนะแล้วแต่คนที่จะสำเร็จนะครับแต่ว่าสไตล์ผมเป็นแบบที่ ผมประมาณนี้สไตล์ผมคือเนี่ยราคามันสร้างฐานมันแล้วซื้อตอนนี้ฮะข้ามได้เงี้ยแต่ว่า ถ้าให้ซื้อราคาต่ำสุดนี่ผมคงไม่กล้านะผมคงไม่กล้าจริงนะ <laughs> ใจไม่ถึงครับอันนี้ก็ เนี่ยฮะโดนเทขายมาแล้วก็เด้งกลับครับมันจะ rebound หรือเปล่าหรือว่าสร้างฐานในอนาคตไม่รู้จริงครับแต่ว่า ถ้ามองนะเนี่ยแท่งนี้1แท่ง2นี่โอ้โหผมว่า take profit ชัดเจนนะฮะ อะไรอีก ADA ตรงนั้นครับ ADA Cardano นะฮะ Cardano เน็ตค่อนข้างอ๋อสวยนะ Cardano ผมว่าสวยนะเนี่ย ฐานหนึ่งนะอันนี้ฐานหนึ่ง ฐานหนึ่งโซนเนี้ย เนี่ยฮะฐานหนึ่งนะ ดูกรอบที่ผมทำ กรอบแน่นอนนะครับเนี่ยกรอบฐานหนึ่ง เฮ้ Cardano มีศักยภาพนี่ครับถ้า บิตคอยน์มันไปต่อมันก็เป็นไปได้นะมันจะขึ้นเพราะมันเป็นนะ จะมองว่าเป็น double bottom ก็ได้นะครับหรือจะทำเป็น Invert head shoulder ก็ได้นะ หรือว่า cup with handle ก็ได้เช่นกันครับ จริงๆ ไอ้ตัว cup with handle นะมันก็มีพื้นฐานมาจาก Darvas Box นะฮะ Darvas Box Darvas Box แล้วก็ คือตอนแรก Darvas เขาไม่มีศาสตร์ คือตอนนั้นเขาไม่มีกราฟอะ Darvas เขาดูแค่ตัวเลขนะ เขาจึงไม่สามารถระบุ pattern ได้ เขารู้แค่ว่ามันเป็นกล่องนะครับ แต่ว่าจากนั้นพอมี คอมพิวเตอร์มาพลอตกราฟได้เนี่ย ทางปู่โอนีลหรือทางสายเทคนิคเขาจึง มีการตั้งชื่อการแกว่งของราคาต่างๆนานาครับ แต่โดยพื้นฐานเนี่ยมันมาจาก Darvas Box นะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอตัว Cup with Handle ตัว Invert Head Shoulder ไอตัว VCP ไหนนะ Double Bottom เนี่ยมันก็ มีพื้นฐานมาจาก Darvas Box เป็นกล่องครับเนี่ยการแกว่งเป็นกล่องเนี่ย จะเป็นทั้งกล่องกล่องระยะยาว กล่องแคบกล่อง กว้างแล้วแต่ครับ แต่มันจะแกว่งเป็นแบบนี้นะฮะ หลักการของการเทรดในแบบของ Darvas คือโมเมนตัมนะครับ ถ้าราคาทะลุ new high ได้เขาจะซื้อครับ ซึ่ง Darvas จะซื้อตอนราคาทำ new high แต่ว่า สายปู่โอนิลซึ่งเป็นรุ่นใหม่ แล้วก็สาย price pattern เขาจะซื้อตอนที่ราคามันยังไม่ถึง new high ครับ แต่ว่ามันทะลุกรอบราคาขึ้นไปได้นะฮะ นี่เป็นหลักการนะครับ เท่านี้นะการดูกราฟ ผมได้ไอเดีย ผมได้ข้อมูลมาจากนี่ครับ ของกลตก็เตือนนะครับ ข้อควรระวังก่อนลงทุนคริปโตนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับคนที่ เพิ่งจะสนใจคริปโตเคอเรนซีในช่วงนี้นะครับ เขาบอกว่าหนึ่งเนี่ย คุณต้องเข้าใจว่าคริปโตเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ แต่ถึงกระนั้นคุณต้องมองในเรื่องของ risk กับ reward ครับนะ ตอนเนี้ย คุณรู้หรือเปล่าว่า reward เท่าไหร่ risk เท่าไหร่ ถ้าคุณไม่รู้เนี่ยอย่าเทรดนะครับหนึ่งนะ ถ้าไม่รู้เรื่องของ risk reward อย่าเทรดครับ โอกาสมีแค่ไหนความเสี่ยงมีแค่ไหน พวกเนี้ย ถึงแม้คุณจะไม่รู้เป้าหมายราคา แต่จริงๆไอ้เป้าหมายราคามันจะใช้ได้ในช่วงต้นเทรนด์นะ แต่ว่า ถ้าราคามันอยู่ช่วงปลายเทรนด์ในเป้าหมายราคามักจะไม่ work นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ดูลักษณะการวิ่งครับมันคือคุณต้องใช้เรื่องของ Dow Theory มาจับอะครับ คือถ้าคุณคริปโตเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องของเทคนิคล้วนๆเลยครับ <laughs> พื้นฐานผมว่า แทบจะไม่มีมองนะพื้นฐานแทบจะไม่มีสนับสนุนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้อง ศึกษาเรื่องกราฟ มาก่อนครับ ถึงจะพอเข้าใจมันได้นะหนึ่งนะ ที่สำคัญคืออย่าหลงเชื่อการโฆษณาเป็นอันขาดเพราะว่า คุณเคยเห็นไหมครับ ในช่วงหนึ่งที่มันจะมีเนี่ย บิตคอยหลอกลวง search คำนี้นะมันจะมีคนพูดถึงมากมายครับเนี่ย กลโกงแชร์ลูกโซ่นะฮะเนี่ยเห็นไหมครับ กลโกงมากมายครับพวกนี้มักจะมาตอนที่เนี่ยต้มตุ๋นเนี่ย มักจะมาตอนที่คริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยเนี่ยมันวิ่งร้อนแรงครับเป็นข่าวมากมายเนี่ยแล้วก็ อะไรก็ตามที่เป็นข่าวครับ มันจะมีความมนุษย์เราจะมีความเชื่อถือข่าว แล้วก็ ข่าวมักจะออกมาในตอนที่ทุกอย่างมันใกล้ล่มสลายและข่าวดีนะนี่เป็นสิ่งที่ปกติมากในเกมการเทรดนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าได้หลงเชื่อการโฆษณาครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจกราฟ บิตคอยลำบากนะครับ บิตคอยลำบากเพราะว่า ข่าวดีมักจะออกมาตอนที่กราฟมันดูดีที่สุดแล้วนะฮะ ต่อมาคือคุณต้อง รับมือกับความผันผวนได้นะครับเพราะว่าอย่างบอกไปคือว่าคริปโตเคอเรนซีมันเป็นการเก็งกำไรนะครับมันไม่ใช่มันไม่มีพื้นฐานรองรับเลยนะฮะ บทจะวิ่งดีก็แรงครับแต่บทจะลงหนักก็ชิบหายไปป่วงเลยครับเนี่ยดังนั้นเนี่ย แนะนำเลยว่าอย่าจัดหนักอย่าเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาลงครับอันตรายมากเลยนะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับข้อ3ว่าต้องยอมรับ ว่าคุณอาจจะเสียเงินทั้งก้อนได้นะครับ ถ้าคุณจะเสียเงินทั้งก้อนได้นั้น เงินคุณมาลงต้องไม่มีผลต่อไลฟ์สไตล์คุณนะครับถ้ามันหายไปทั้งก้อนเนี่ยที่คุณมาลงเนี่ยนะ อย่าเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาลงครับอย่า คิดแบบนี้อย่าคิดแบบนักพนันนะครับอันตรายมาก บิตคอยก็เป็นเหมือนกับ gambling อ่ะมันเป็นเหมือน มุมมองผมนะคนอื่นผมไม่รู้นะแต่ว่า ผมเป็นนักเทรด ผมมองทุกอย่างผ่านโอกาสและความเสี่ยงนะฮะ ดังนั้นมุมมองผมกับบิตคอยมันคือความเสี่ยงล้วนๆเลยครับผมไม่ได้ลงเงินเยอะนะผมลงตัวละพันเองนะฮะตัวละ1,000 บาทนะฮะ โอเคละผมกำไรถึงบิตคอยผมกำไรอยู่ประมาณ 200% ตัวอื่นผมกำไรประมาณเนี้ยผมก็ขายเก็บครับ เก็บทุนมาหมดเลยครับเพราะผมคิดว่า มัน ปั่นอะ <laughs> และเงินที่ผมมาลงเนี่ย ผมลงทั้งหมด 13,000 บาทครับซึ่งถ้าผมมาหายไปทั้งก้อนเนี่ยก็ไม่เสียหายเลยครับชีวิตผมก็ยัง กินบุฟเฟ่ได้อยู่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือตอนเนี้ย ผมขายเก็บเงินสดที่เป็นทุนผมมาหมดเลยครับที่เหลือก็เป็นอะไรที่เป็นเงินเปล่าแหละ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงก็ไม่ใช่ปัญหาเนี่ย ต้องลงแบบนี้ครับลงแบบนี้อย่าได้ เอาเงินทั้งก้อนของชีวิตคุณมาลงนะฮะ ใครก็ตามที่ เอาเงินทั้งก้อนมาลงตอนนี้แนะนำนะครับว่า ถ้าขายได้ต้องลดความเสี่ยงนะฮะ ระวังให้ดีนะฮะ อย่างน้อย ถ้ามันจะเสียขึ้นมาคุณต้องไม่ ทำให้ชีวิตคุณล่มสลายนะฮะ ต่อมาว่าถ้าคุณไม่เคยลงทุน ในเรื่องนี้หรือไม่เคยเล่นหุ้นมาก่อนก็ว่าหากไม่เคยลงทุนในหลักทรัพย์ ควรใช้ความระวังเป็นพิเศษครับคือพวกนี้คือพูดง่ายๆคือถ้าคุณไม่มีพื้นฐานในการลงทุนเลยอะ โดยเฉพาะเรื่องของเทคนิค เรื่องของพื้นฐานเนี่ยนะ อย่าได้มาลงเนี่ย เพราะว่า อันตรายมากครับมันเป็นการเก็งกำไรนะฮะ ต่อมาคือลงทุนในสัดส่วนที่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ครับเนี่ยเห็นไหมครับ ความเสี่ยงที่ยอมรับได้คือความเสี่ยงว่ามันอาจจะ คุณอาจจะขาดทุนทั้งก้อนเลย นี่เป็นความเสี่ยงที่แม็กที่สุดนะครับ คุณอาจเสียเงินทั้งก้อน นี่เป็นให้คุณตั้งมันข้อแรกเลย ถ้าคุณจะเสียทั้งก้อน คุณจะเอาเงินเท่าไหร่มาลง ลงแล้วทำยังไงถ้าเสียทั้งก้อนนี้ไปแล้วเนี่ย ชีวิตคุณยังคงใช้ได้ตามปกติ คุณยังไม่มีปัญหาทางครอบครัวคุณยังไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับใครคุณยังไม่เป็นหนี้ ต้องคิดแบบนี้นะฮะ อันตรายนะครับตรงนี้นะฮะ สุดท้ายคือหมั่นติดตามบัญชีลงทุนท่านอยู่เสมอเนี่ยฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมว่าดีที่สุดนะครับสำหรับการเตือน นักอะไรดี คนที่ เพิ่งสนใจการลงทุนในคริปโตในช่วงนี้นะครับ คำเตือนนี้มีค่ามากเลยแต่ว่าถึงกระนั้นผมก็ บอกเลยนะว่า พูดใส่หูซ้ายทะลุหูขวาแหละ <laughs> คือ การที่คุณจะเอาเงินก้อนใหญ่มาลงผมว่าคุณต้องมี ความแบบ การมองโลกในแง่ดีสูงมากนะเหมือนกับคุณแรกรักอะครับพูดได้ง่ายนะ คุณนั่งหลงรักใครสักคนอะโอ้โหตอนนั้นคุณมองแง่ดีหมดอะ เห็นไหมอะไรทุกอย่างมันดีหมดอะแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานเห็นไหมครับ ดังนั้น การที่ใครสักคนมาบอกว่ามันไม่ดีมันมีข้อเสียอย่างนั้นคุณไม่ฟังหรอก ก็ไม่เรื่องคุณนะผมไม่สนใจนะผมแค่บอกว่าใครสักคนก็ตามที่ มีสติแล้วนึกขึ้นได้มันมีฉุกคิดได้ว่าเอ้ยอันตรายเว้ยแบบเนี้ย ผมส่งสัญญาณไปหาคนนั้นแทนเท่านั้นนะฮะคนอื่นผมไม่สนใจคุณไม่ฟังไม่ปัญหาผมนะฮะเพราะว่า ผมไม่เสี่ยงกับคุณครับนั่นเป็นเงินคุณนะฮะ ลงทุนแนะนำนะครับถ้าจะลงทุนอะไรสักอย่างนะคุณต้องลงทุนแบบว่า ซื้อไปแล้วคุณต้องนอนหลับสบายครับ ถ้าราคามันโดยเฉพาะตอนที่ราคามันลงแรงนะคุณลองนอนหลับสบายคุณต้องคิดแบบนี้ฮะ ถ้า เมื่อไรก็ตามที่คุณลงทุนแล้วคุณรู้สึกแรงมันร่วงหนักแล้วคุณ คุณแบบนอนหลับนอนไม่หลับอ่ะคุณคิดมากคุณ ตาค้างเนี่ยคุณกังวล แสดงว่าการลงทุนนั้นไม่ดีนะครับ คุณต้องถอนออกมานะ ถอนเงินออกมาจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าเอ้ย ฉันไม่เป็นไรละมันร่วงก็ฉันรู้สึกสบายฉันรู้สึกมีความสุขฉันใช้ชีวิตแบบปกติได้เนี่ยโอเคครับนะ นั่นเป็นการลงทุนที่ดีนะฮะ วิธีการที่ผมใช้คือว่าผมจะลดความเสี่ยงไปเรื่อยครับจนกระทั่ง ไม่เสี่ยงเลยเห็นไหมครับทำไมผมต้อง take profit ออกมาเรื่อยๆเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะ คือผมมองบิตคอยน์ว่าเป็นความเสี่ยงนะ เป็นความเสี่ยงที่ผมควบคุมไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยวิธีการผมคือ ถ้าผมจะอยู่ในเกมเนี้ย ในแบบที่ผม รอดและผมมีความสุขผมสบายนะ เมื่อใดก็ตามที่มันวิ่งขึ้นจนกระทั่ง ถึงจุดหนึ่งผมใช้หลักการคือถ้ามันวิ่งไปได้ 200% ผมขายมาครึ่งหนึ่งแล้วที่เหลือ ผมลง 1,000 ใช่ไหมพอผมกำไร 2,500 ขึ้นไปเนี่ยนะ ผมจะขายเอาทุน 1,000 มาเลยที่เหลือให้มันวิ่งต่อไปครับนะหรือบางตัวกำไร 2,000 ผมก็เทคไปละครึ่งหนึ่งให้ ทุน ที่เป็นเงินเปล่าวิ่งต่อไปครับแบบเนี้ย นี่เป็นการลดความเสี่ยงครับเพราะว่า ในเกมที่เสี่ยงสูงอย่างเงี้ยคุณต้องไม่ all in คุณต้อง ไม่ตก ไปเป็นเหยื่อของเกมครับ อะไรก็ตามที่มันปั่นแรงครับมันลงแรงได้เช่นกันนะครับบิตคอยน์นี่มันมีอดีตมามากมายครับที่มันปั่นแบบโอ้ข่าวดีมากแล้วก็โดนกดลงไปที่เดิมนะครับหรือบางทีเนี่ยอย่าง XRP ท่านลอง search ดู XRP เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของ ทางกฎหมายนะครับ การกฎหมายทางอเมริกาครับมันเหมือนกับมีการ reject อะไรสักอย่างแล้วก็มันก็ แทบไม่มีค่านะมันโดนเทขายเนี่ยแบบเนี้ยความเสี่ยงครับดังนั้นเนี่ยอย่าได้จริงจังมากนะผมแนะนำเนี่ยอย่าได้จริงจังกับการลงทุนบิตคอยน์มากหรือคริปโตมาก ลงเงินเท่าที่คุณจะยอมเสียได้เท่านั้นได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นถ้าคุณยังรู้ไม่จริง ถ้าคุณไม่รู้คุณว่าบิตคอยน์คืออะไรแล้วความเสี่ยงคืออะไรผมว่า ลง เท่าที่คุณยอมเสียได้เอาประมาณว่าเนี่ย ตัวละพันตัวละหมื่นถ้าคุณมีเงินสักถ้าคุณมีเงินเก็บสักล้านหนึ่งลง สักแสนหนึ่งก็พอละนะฮะที่เหลือก็เอาทำอย่างอื่นดีกว่านะฮะ ผมเองนี่มีเงินเก็บแสนหนึ่งผมก็ลงหมื่นเดียวพอ <laughs> คือ เอาแบบได้ก็เอาไม่ได้ก็เฉยๆนะฮะแบบนี้ดีกว่านะ นี่ฮะนี่เป็นทั้งหมดของการรีวิว Bitcoin และคริปโตวันที่15 เดือน 1 2020 แล้วก็ข้อควรระวังนะครับก็ คาดหวังว่าจะมีใครสักคนนะครับที่ตระหนักรู้แล้วว่ามันเป็นความเสี่ยงแล้วก็ ลดความเสี่ยงจากมันนะฮะ โอเคละมันอาจจะวิ่งต่อไปได้แรงก็ได้นะอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่า อะไรก็ตามครับในการลงทุนทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นไม่ว่าจะเป็นคริปโตไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อื่นก็ตามมีความเสี่ยงหมดครับถ้าคุณไม่ให้ความเสี่ยงมาก่อนนะพังทุกอย่างนะครับ นี่เป็น คำเตือนเกี่ยวกับความเสี่ยงนะครับ ก็เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ